ตาถ้าเปรียบเทียบกับ
ครับพี่อันอันอันนี้เนาะอันนี้ผมลองช่อง
Bitcoin ดอลลาร์ในณขณะนี้นั่นแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม
อะไรเจ็ดแปดเจ็ด แปดอยู่
Sol AVAX Dot ADA Fantom
เจ็ดแปดเนาะ แล้วก็
Inject
เอาเนี่ยช่องหูฟัง
Chia C สี่ไม่รู้นะฮะว่ากันไปนะครับส่วนใหญ่ที่เราได้คุยคุยกันไป
ออกไปเข้า
ใน
power amp
หลายๆไลฟ์หรือว่าหลายๆคลิปก็เป็นของมันแบบนี้หรือว่าก็พัมอยู่แล้วนะครับ
ครับ นี่เนาะ เดี๋ยวปรับอันนี้ก็รู้แล้วละไอ้
ซึ่งหลายคนท่านติดตามกันมา
ปรับ เนี่ย
แล้วนะครับนะโอเค
ออกปกติเลย
ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูใน กันต่อไปนะครับคือ
เนี่ยออกปกติเลยครับ
Ethereum
แล้วช่องเก้า สิบเนาะ ช่องเก้าสิบ
ซี ไอ โอ นะครับนะหรือว่า Chief Investment Officer
เนี่ยช่องเก้าสิบ
Valkyrie นั่นเองนะครับ พูดกันอีกแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอี
เก้าสิบ
ที เอช แล้วก็ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ศูนย์เช่น
เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสิบเอ็ดสิบสองเป็น อาร์ ซี เอ
วันที่มานะครับก็
สิบเอ็ดสิบสองเนี่ย
next deadline นะ ไปวันไหนฮะ next deadline ผมขอดูซิ
สิบเอ็ดสิบสองปุ๊บ
final deadline ของ VanEck นะครับก็คือวันที่
ถ้า
ยี่สิบสาม
ถ้าเราไปกด
เดือนห้านะครับอันนี้คือ Ethereum นะ
พี เอฟ แอลช่องที่ไม่มี
ยี่สิบสามเดือน
เนี่ย ถ้าเราไปกด พี เอฟ แอล ช่องที่ไม่มีสัญญาณนะ ปุ๊บ เนี่ย ไอช่องพวกเนี้ย ช่องอื่นอ่ะ มันก็จะไม่ออก
หรืออาจจะเลื่อนหรือเปล่าไม่รู้
สมมติว่าพี่ไปกด
หรืออาจจะ approve เลยในช่วง
พี เอฟแอลเหมือนกันแต่ไปกดช่องที่มีสัญญาณ
เดือนห้านะครับขอให้เดือนห้ามาได้จริง ซึ่งถ้ามาจริง
เนี่ย ช่องที่เก้าสิบเนี่ยไม่ได้อะไรขึ้นเห็นปะ
เป็นไปได้ไหมว่าหลังจากนี้หรือว่าช่วงระหว่างเดือนหนึ่ง
แต่ไปกด พี เอฟแอล
ถึงเดือนห้าคนก็จะกาว
มันดัง แต่ถ้าช่อง
Ethereum อี ที เอฟ ซึ่งราคาเป็นไงไม่รู้นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปว่ากัน
ที่เก้าสิบไม่มีสัญญาณนะ
อีกทีหนึ่งนะครับ
ไม่มีสัญญาณเอาสัญญาณออก
แต่ที่แน่ๆถ้าเราดูนะก็อันนี้ให้ดูกันไปตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะครับ
แล้วเราไปกด
เมื่อคืนนี้นะ ก็คือ
พีเอฟแอล เก้าสิบ
หลังจากที่ทาง
ปึ๊บ เห็นป่ะ เนี่ย ไอช่องสิบเอ็ดสิบสอง
แต่ถ้าเราดูราคาไม่ไปไหนเลยนะครับหมายถึงว่าราคาไม่ได้ร่วง
มันมันก็ไม่ดัง ไม่ดัง ไม่ดัง คือไม่ดังออกหูฟัง มันไปกด พี เอฟ แอล ค้างไว้ พี เอฟ แอล เนี่ยกดปุ๊บเนี่ยก็จะจะส่งไปที่หูฟังไง แต่ถ้าจะให้ออกด้วยก็ต้องกด พี เอฟ แอลช่อง
เรื่องของข้อมูลจากทางคุณโยดากันบ้างนะครับเรียกได้ว่า
ช่องที่ต้องการให้ออกอ่ะ
เปรียบเทียบราคาอีทกับราคาโซนะครับเป็นไปได้ไหมว่าราคาอี
ช่องเจ็ดแปดช่องเก้าสิบช่องสิบเอ็ดสิบสองอ่ะต้องกด
ทจะแพ้กับ
พีเอฟ แอลค้างไว้ด้วย
ราคาโซขึ้นไปแบบที่เห็น
อย่างนั้น
แบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป้าเนี่ย